สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New Eat Food นะคะ วันนี้ก็จะชวนทุกคนมาทำขนมปังหน้าช็อกโกแลตแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะฉีกให้ดูตัวขนมปังสูตรนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ขนมปังช็อกโกแลตประมาณนี้เลยค่ะ เนื้อที่ได้ก็จะมีความนุ่มประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ เราไปเตรียมส่วนผสมในการทำขนมปังสูตรนี้เลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีดังนี้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เริ่มต้นกันด้วยที่น้ำตาลทรายค่ะ 4 ช้อนโต๊ะหรือ 60 กรัม และก็จะตามด้วยยีสต์ครึ่งช้อนโต๊ะหรือประมาณ 5 กรัม ตัวนี้เป็นยีสต์หวานค่ะ และก็จะตามด้วยแป้งขนมปัง 15 ช้อนโต๊ะหรือ 225 กรัม และก็จะตามด้วยผงโกโก้ 2 ช้อนโต๊ะหรือประมาณ 16 กรัมค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยไข่ไก่เป็นไข่ไก่เบอร์ 2 เบอร์ 1 หรือเบอร์ 3 ก็ได้ค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเบอร์ 2 ค่ะ ตอกลงไปค่ะจำนวน 1 ฟอง แล้วก็ตามด้วยวิปปิ้งครีมค่ะ 120 กรัม ตัวนี้วิปปิ้งครีมชนิดที่ไม่ได้เติมน้ำตาลนะคะ ก็จะใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะเปิดเครื่องนวดแป้งนะคะ นวดแป้งเป็นเวลา 20 นาทีนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องนวดแป้งน้องหมีขนาด 3.5 ลิตรค่ะ อ๋อ อันนี้เราลืมใส่น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าด้วย 2 ช้อนโต๊ะหรือประมาณ 40 กรัมค่ะ ก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ จากนั้นก็ทำการนวดต่อไปได้เลยค่ะ จนครบเวลา 20 นาทีค่ะ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะคะ พอนวดไปเรื่อยเราก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อขนมปังที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หลังจากครบเวลา 20 นาทีค่ะ พอครบเวลา 20 นาทีเราก็จะเตรียมเนยสดค่ะ เนยสดตัวนี้เป็นเนยสดจืดนะคะ 4 ช้อนโต๊ะหรือ 60 กรัมค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเปิดเครื่องนวดขนมปังนวดต่อไปอีกเป็นเวลา 20 นาทีค่ะ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆแบบนี้ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่นวดมือนะคะ นวดให้เขาไม่จับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ แล้วก็ขึงเป็นแผ่นฟิล์มบางๆ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ อันนี้เราก็สะดวกเป็นใช้เครื่องนวดแบบนี้เพราะว่าสะดวกสบายค่ะ อันนี้ค่ะ พอครบเวลาเราก็จะได้เนื้อแผ่นฟิล์มบางๆประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ไปแบ่งตัวแป้งได้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะแบ่งทั้งหมด 12 ก้อนนะคะ ก้อนหนึ่งก็ประมาณ 46 กรัมค่ะ นี่เราก็จะคือมันก้อนกลมแบบนี้ง่ายๆแบบประมาณนี้ค่ะ นี่เราจะขึ้นรูปก่อนนะคะ เราก็จะขึ้นรูปเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ หลังจากขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพักแป้งเป็นเวลา 50 นาที ก็รอจนครบเวลาได้เลยค่ะ หลังจากครบเวลานะคะ ตัวแป้งก็จะขึ้นฟูประมาณนี้ค่ะ ก่อนนำเข้าอบเราก็จะทาด้วยนมข้นจืดหรือนมสดก็ได้ค่ะ ทาให้ตัวทั่วหน้าตัวขนมปังของเราแบบนี้เลยค่ะ ใครไม่มีนมข้นจืดแบบของเราก็จะเป็นนมสดนมกล่อง UHT หรืออะไรก็ได้ตามชอบได้เลยค่ะ บางคนก็ผสมกับไข่แดงด้วยก็ได้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ อบไฟบนล่าง 160 องศา ใช้เวลาในการอบคือ 15 นาที เราก็จะรอจนครบเวลาได้เลยค่ะ หลังจากครบเวลานะคะ เราก็จะได้หน้าตาขนมปังของเราหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เนื้อที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็คือไปเตรียมวิปปิ้งครีมได้เลยค่ะ วิปปิ้งครีมเราตั้งไฟให้เขาร้อนได้เลยนะคะ 200 กรัมค่ะ เอาวิปปิ้งครีมนี่ตัวเอาร้อนๆนะคะ แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตลงไป 100 กรัม แล้วก็คนให้ตัวช็อกโกแลตละลายได้เลยค่ะ ถ้าใครคิดว่าช็อกโกแลตละลายไม่ดี แล้วก็ไปตั้งไฟอีกได้เลยค่ะ จนเขาละลายได้เนื้อเป็นประมาณนี้ค่ะ พอได้เนื้อแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะไปราดตัวขนมปังนะคะ แต่ว่าพักให้เขาพออุ่นก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วค่อยตักราดแบบนี้เลยค่ะ เขาจะได้เกาะตัวกับตัวขนมปังได้ดีค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆราดลงไปแบบนี้เลยค่ะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะได้เลยค่ะ สาเหตุที่เราใส่วิปปิ้งครีมลงไปหรือจะใช้ช็อกโกแลตราดเลยก็ได้ค่ะ แต่เราชอบให้เขามีความเงาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะราดไปแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ค่อยทำจนครบทุกชิ้นได้เลยนะคะ แล้วก็แต่งด้วยถั่วลิสงป่นแบบนี้เลยค่ะ ด้านบน หรือใครจะไม่แต่งหน้าก็ได้ตามชอบได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขนมปังช็อกโกแลตของเราค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ